แน่ โอ๊ย ว่าสิหลับสินอนก็บ่ได้หลับได้นอนดอกพี่น้องเอ้ย อื้อ สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ความเป็นบ้า ลืมหมวกแล้วเดะนี่ ว่าสินอน อยากนอน สิขึ้นไปเรือนดีอีกแล้ว สิเว้าอีกก่อนแหมจักหน่อยหนึ่ง เรื่องเรือนดีแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เป็นไผ อ๋อ เพิ่นติดตาม เพิ่นหาก็ติดตาม เพิ่นก็เลยบ่รู้นำ แม่ใหญ่น่ะคือคนที่เป็นหมอพี่น้อง เป็น เป็นแม่หมอ แม่หมอเพิ่น เพิ่นปัวทางอันนี้นะ ทางไสยศาสตร์นะ แต่กี้ก็เพิ่นก็ປິ່นปัวอีพ่ออีแม่มา สองเฒ่าหั้นเด้พี่น้องจำได้บ่ ที่เราไปขนข้าวให้เด้ ไปขนข้าวให้ ไปขนข้าวช่วยเลา พาบ่าวดุ้ย บ่าวลุง บ่าวต้า บ่าวแมนไปหั้นเดะ ม่วนกะด้อ งานศพเลาก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ไร่นาตากล้าเลาก็บ่มีเนาะ ตามที่เราแจ้งไปหั้นล่ะ เลาบ่ได้มีอิสัง โอ้ย ขออภัย ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ <coughs> ก็มีผู้ใจบุญเพิ่น โอ้ย ก็สาธุบุญนำคุณพี่หลายหลายเด้อครับเด้อ ที่ อั่น ช่วยบริจาคโลงศพมาให้ยายนะ ที่ช่วยบริจาคโลงศพมาให้แม่ใหญ่น่ะเนาะ บ่าวบอยก็มีคนติดตามเยอะอยู่ ติดตามเยอะแต่ยอดวิวไม่เยอะ ตอนนี้เวลานี้เราช่วยไผบ่ได้ตอนนี้นะ บ่หยังหลายพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยมีเวลาสิถ่ายคลิป รายได้ก็บ่ค่อยปานใดดอก อั่น พอดี พอดีมีคุณป้าทางกรุงเทพพู้นล่ะเพิ่นฝากเงินมา เมื่อกี้นะ เปิดเบิ่ง LINE แล้ว LINE เข้า ฝากทำบุญกับยายที่เสียชีวิตด้วยนะ โอเคครับยาย โอเคครับ เออ คุณป้า โอ๊ย โทษทีครับคุณป้า เพิ่นฝากมาน่ะสองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองพันอยู่พี่ สองพัน อีกคนหนึ่งก็ฝากมา อีกพี่คนหนึ่งก็ฝากมาสองร้อย พอดีเป็นสองพันสองเนาะ เงินในจำนวนนี้ก็สิไปใช้จ่ายในงานหั้นแหละ ยังงานบุญอีกนี่ อ่า โอ๊ย ตามอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตามกำลังแรงศรัทธา ผู้ใดคิดว่าอยากทำบุญเนาะ อันนี้ที่เว้าออกไปนี่ ขอก็ว่าแม่น แผ่ก็ว่าแม่น แผ่หั้นแหละ แผ่ เออ ขอก็ว่าแม่น แผ่บุญบอกบุญไปเลยเนาะ แล้วก็สิทำบุญนี่ นี่แจกข้าวเลานี่ ตัวเลาเองน่ะเลาบ่รู้เรื่องรู้ราวดอก เว้าพ่อใหญ่น่ะในเรือนน่ะ สติหลุดสติแตกเบิดแล้ว บ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยัง เข้าใจ เข้าใจความรู้สึกของคนสูญเสีย มื้อเช้านี้เอาเงินมอบให้ มอบเงินให้พันเจ็ดแล้วก็ไห้อยู่ ไห้กิกซิกกิกซิกอยู่หน้าโลงอั่น อยู่ข้างโลงศพเมีย โอ้ย เราน่ะคิดเห็น คิดเห็นสภาพของตัวเอง เพราะเราน่ะผ่านมาแล้วเนาะกับความเจ็บความตายน่ะ เห็นมาเบิดแล้ว ความเจ็บความป่วยความตายเห็นมาเบิดแล้ว เจอมาเบิดแล้ว นี่เงินจำนวนนี้เราก็สิไปมอบให้อีพ่อคือเก่า ใช้จ่ายเนาะ ถามว่าบ่าวบอยช่วยบ่ช่วย ก็จักช่วยหยังแหน่ แบบยุบหน้าบ่เห็นหลังเลยตอนนี้น่ะ มั่วซั่วไปเบิดเลย <laughs> ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณเบิดทุกทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่มีพระคุณต่อ ต่อครอบครัวเราเนาะ เราก็เคยเว้าไปแล้วแหละ ยังบ่ได้นอนดอกพี่น้อง สิขึ้นไปพู้นอีก ไปเบิ่งเพิ่นก่อนเป็นแนวใด ซื้อของมายังบ่ได้จัดยังบ่ได้เมี้ยนเลย ซื้อของมาไว้ใส่บาตรมื้ออื่น จักไปไว้อยู่ในไสแหน่ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งก่อน ว่ามื้ออื่นก็สิเรอเปอเซออีก สิหากันอีก โอ๊ย เจอกันอยู่พู้นพี่น้อง เออ ก่อนสิไปก็บอกบุญไปนำ ผู้ใดอยากทำบุญให้กับแม่ใหญ่ก็ติดต่อมาทาง LINE เราได้ แล้วก็ทางเฟซก็ได้เนาะ ถ้าจิตใจเราคิดว่าอยากทำบุญน่ะ แนวใดมันก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย สำหรับพวกที่ดราม่าน่ะบ่แล้วแต่มันดอก บ่ได้สนใจ หมวกก็บ่ใส่แล้วบาด ไปก่อน บ้านนาบ่อเนาะ บ้านนาบ่อ สาวบ้านบัวคำ สิหาตากล้องอยู่ไสล่ะบัดนี้เนาะ เขาเจ้ามากินทานนำพี่น้องเอ้ย อือ ไผนั่งฮีดไพ่ล่ะ แน่ คือมีกองบุญบัดนี้พ้อ คือมีกองบุญ เอ้า อืม ทำอีพอเอา ผู้ใหญ่สอนไปไสเนาะ อัน หั้นแหละ พี่น้องใกล้เคียง บ้านใกล้เคียงพี่น้องเอ้ย บ้านนาบ่อเพิ่นมากินทานนำแม่ใหญ่ อันนี้บรรดาคุณแม่มาจากบ้านบัวคำ โอ้ย พัดลมคือร้อนแท้เนาะ <laughs> พัดลมสิเย็น พัดลมร้อน มาพี่พ่อ บ่มีไผจับกล้องให้ซ้ำ
อันบ่มีแนวอยู่แนวกินเต่งกระเจ้ามาหนีเปย
มันบ่แม่นในนั้นแหม่เขาจะตัวอนุญาตน้ำพ่อน้ำแม่น้ำนายบ้านน้ำเพิ่นก็ดี มื้อนี้มันเป็นมื้องานศพบ่แม่นมื้องานแจกแล้วเฮาสิบ่ได้เสิร์ฟเขาตลอด เฮาจะย่อสะพวกเป็นยามถ้ายามแลงก็ตอนค่ำ
มาจับกล้องให้แหน่
ตอนเที่ยงก็ตอนเที่ยง
จับกล้องให้แหน่
คือบ่แม่นจะแขกไปมาให้เฮาย่อแขกไปมาเฮาย่อบ้านเฮาบ่เคยเฮ็ดแม่นล่ะบ่
จะถ่ายไว้เด้อ
บ่เฮ็ดตามประเพณีนั้น
เออ จับนะ
ถ้าเป็นมื้อแจกข้าวมื้อตั้งบุญน่ะแม่น
หน้าบังแล้วนะ
เอ๊ะกล้องเพิ่นอยู่ทางนี้นะ
เด้นั่นเด้นั่นนั่นนั่น
เออ
นี่บ่
นั่นแหละโอเค
มีแต่ว่า
จับดีๆเด้อ
แจกโมงแล้วก็จ่ายช่องแจก
โดย
โจแล้วกัน เอาไปใส่อันนั้นซองซองก็ว่า
เป็นทานนั่นแน่นั่นเด้ คือมันกันจะสิมาแปดเก้าโมงเช้าแล้วจะย่อเขาบ่ได้
เอาโลดนั่น
เงินจากคุณป้า
แม่นตอนเที่ยงบ่ได้จะย่
เอาไปตรงเขาก็ออกซองซอง
แล้วก็ คุณพี่ทาง
อย่อแล้วก็
โลด
เมืองไทยเพิ่นฝากมา
รับประทานอาหารแล้วแล้วก็
นี่
เตรียมการ
นี่นี่
ช่วยงาน
ลงส่งสกัด
นี่นะเขาก็ออกซองซองไปใส่อัน
ผู้หนึ่งละสองร้อย
บาทนั่น
เป็นอย่างนั้น
อันป้านะ
เนี่ยก็บ่ทันอันนั้นนี่นั่น
สองพัน พอดีเป็นสองพันสอง
มันก็ทำโศกแล้วเอาออกซองซองหนึ่ง
แม่นบ้านเฮาประเพณี
อ่าบ่จัก
มื้อศพตั้งอยู่นี่บ่ทันได้ย่อเขาไปนอกมาเดี๋ยวมาโม่เลยย่อเขาตลอด
มาแม่ลงพอ
เขาก็ออกซองซองใส่บาทแน่มันน่ะบุญกันเอง
อวยพรให้ลูกให้เต้าแหน่
มีแต่ว่าคาบเที่ยงมาครับก็ต้องคาบ
ให้
ดัง
กินน้ำกัน
ว่าดัง
แต่คาบแรงกันคำ
ขออวยพรอวยชัยเนาะ
หกเจ็ดโมงแต่เฮาย่อเขาแรงกันกินน้ำกันบ่ได้
ที่มา ช่วย ขอให้คนที่กุศลคนบุญ
กลัวเถิงกลัวเถิงไม่ใช่เฮารับผิดชอบช่วงช่วงลามมันโมมัน
แต่ละผู้ มาสวดก็ให้อยู่ดีมีแห้งทั้ง เอฟ ซี เขา เขาบอยนี่แหละเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้ปลอดให้ความคือให้และทาง
ขอให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเบิด
เออให้ร่ำให้รวยเด้อ
โอ้บ้านแม่น่ะย่อตลอด
ให้รวยสิรวยก็ให้ถือเอ้ยให้มีความสุขความสบายกายเด้อ
แล้วก็ขอบพระคุณป้าแล้วก็คุณพี่หลายๆเด้อ
คุณ
โลกบ้าน
ขอบคุณหลายๆที่
หลายเด้ อ
มีบ่มีก็ทำ
ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือ
ยัง
อืม
เข้ามา
ศพยังอยู่นี่สิบ่ได้ย่อสิบ่ได้ย่อ
นั่นแหละ
ก็
ขาด
ไปมามาโมมาทานบ่ได้
ขาดๆเขินๆ โอ้ บ่แม่นว่าขาด
ถามว่าศพตอนเที่ยง
ขาดๆนะทั้งขาดแหม
ย่อครับครับ
ขาดนี่แหละ
ขาด
มาตอนแรง
มีหยัง
ทั้งขาดทั้งเขิน
หกโมงแรงเฮ็ดกินแล้วแล้วย่อครับ
แต่ว่าแขกมาก็บ่ได้ย่อข้าวซ้ำอ๋อ
เพิ่นอยากอายเพิ่น จักมีบ่มี
อยากอายก็จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ มัน
บ่ได้ย่อข้าวย่อน้ำ
อืม
มันบ่มี
เพิ่นซ้ำ
มันบ่มี
ขาดเคินนี่แหละ
ขาดเคินนี่แหละ
อื้อ
เนี่ยนี่แหละ
มื้ออื่นพู้นแหละจั่งว่ากันแนวใดก็ได้ อีพ่อเอ้ย
นี่นะ
พิมพ์ซองน่ะ พิมพ์มาจักซองซะ
จักเพิ่นยังบ่จัก
น่ะอีพ่อเลาบ่รู้ซ้ำนะ
สองสามร้อยนี่แหละ
นะ
เพิ่นพิมพ์มาแล้วห้าร้อยซองเพราะว่าแนวนี้
ได้จัก หือ
อืม
ห้าร้อยซอง
ห้าร้อยบ่
เพิ่นเอาเมือบ้านใหม่บัวคำนำแล้วว่า
เออ ย้านแม่น อันของที่ซื้อมาไว้ใส่บาตรมื้ออื่นน่ะไปไว้ในไสล่ะ อีแม่สอนเอาขึ้นมาไปไว้ในไส
จากเด้อ
น่ะ ว่าแล้วว่าสิมา
พูดมันพูดว่า
เพิ่นเก็บอยู่พู้นหมด
เออ พู้นเด้พู้
ไว้
หมากไม้แล้วก็
ใหม่มักตอก
นม อยู่พู้นแหละ
แป้งนัวนี่เฮาให้อ้ายเพิ่นซื้อมาให้เรายังบ่ได้เอาเงินให้เพิ่นเลย
เป็นหยังดอก บ่ได้จั่งว่า อ่า ส่ำนั้นแหละ ขอบคุณเบิดทุกคนหั้นแหละ
ก็ขอบ
ที
ขอบคุณทาง
่
เอฟ ซี ของเราเนาะ
หาหน้ารูปก็ไปปริ้นมานะ
อย่าบัง
ไปก๊อบ ก๊อบมานะรูปเพิ่นนะ
เทิงหัวเจ้า
รูปก็มีแต่ภาพเดียว
ยาย
รูปยาย
มีภาพเดียวนี่แหล้วถ่ายไว้
ตั้งแต่เหิงแล้ว
โอ้ยตั้งแต่เฮิง
โดย
ถ่ายในนี้เด้เนาะ
โดยถ่ายในเรือนหลังนี้ตั้งแต่มาอยู่แรกแรกนะ
นั่นแหละ
อืม
ตอนนั้นเพิ่นยังจ่อยยังเนาะผอมมาแต่บ้าน
อือ ๆ ๆ
เพิ่นบ่ทันได้เจ็บได้โซปานใด
เวลาเอาลงป่าก็มีเนาะ เวลาเวลามา
เลาผอม อะ ลงไปตารางก่อนเรา ไปเบิ่งก่อน มื้อแลงพู้นแหละ ญ้อก็ได้ ของกำลังเฮ็ดเป็ดก็
แม่น
เออ
เอามา หาก็เอาเป็ดมา
ไปซื้อเทียน